อำเภอเกาะสมุยมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในอาคารกาญจนาภิเษก บรรยากาศของการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตส่วนใหญ่ เป็นประชาชนที่มาทำงานในพื้นที่อำเภอเกาะสมุย สำหรับอำเภอเกาะสมุยมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตได้ลงทะเบียนไว้จำนวน ห้าพันหกร้อยสิบสอง คน และผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจำนวน หกสิบสาม คน ซึ่งเป็นจำนวนผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ามากที่สุดของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือว่าเป็นการตื่นตัวเป็นอย่างมากในการเลือกตั้งล่วงหน้าของอำเภอเกาะสมุย พันตำรวจเอกไก่เลิกงามศรีอ่อน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัย พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ด้านนายพนมวิไลรัตน์ ปลัดเทศบาลนครเกาะสมุย ในฐานะประธานอนุกรรมการเลือกตั้งเขตสองอำเภอเกาะสมุย ได้เตรียมความพร้อมของสถานที่ พร้อมเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้สิทธิ์ ซึ่งหลังจากปิดหีบลงทะเบียนเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยได้เร่งทำการตรวจนับเอกสาร พร้อมแยกลงคะแนนเลือกตั้งของแต่ละจังหวัดจำนวน สิบเอ็ด หีบ โดยบัตรเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต จะมีเจ้าหน้าที่จากไปรษณีย์มารับไปดำเนินการจัดส่งให้แต่ละจังหวัด ส่วนบัตรเลือกตั้งในเขตจำนวน สอง หีบ เจ้าหน้าที่จะนำหีบบัตรไปเก็บไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเกาะสมุย โดยมีการเก็บไว้ภายในห้องควบคุมผู้ต้องหา โดยผู้สื่อข่าวได้สอบถามผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าว่าต้องการรัฐบาลแบบไหน หรือต้องการให้รัฐบาลใหม่เร่งทำอะไรมากที่สุด
ท่านมุมมองอ่ะคืออยากจะทำอะไรให้เกิดความรักสามัคคีกันในประเทศนะคะ
ใครอยู่ ได้รับบัตรคิวและอยู่หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งสอง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ปราบปรามเรื่องยาเสพติดเป็นหลักอะค่ะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็เข้าถึงประชาชนนะคะ ดูแลประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ก็ให้เศรษฐกิจฟื้นอะไรพวกนี้ค่ะ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด